เฮ้ย พี่เจนุ้ย
บ้านนี้เลยจอดเดี๋ยวนี้หลังนี้แหละหลังนี้แหละ เฮ้ยมีใครอยู่ไหมเนี่ย เปิดเปิด ฉันรู้นะว่าแกอยู่ข้างในอ่ะ เปิดเปิดเปิด เปิดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทวงหนี้ถึงขั้นขนาดนี้เลยเหรอวะ
ไม่เปิดใช่ไหม ใหญ่ฉันพังประตูเข้าไปนะ ออนจัดการ
เลยค่ะเจ้านาย
เอ้ยถ่ายทำไม ไปนะไป อยากรู้เรื่องคนอื่นก็ไปทั่วไปไปไป
เอ้า มีอะไรเหรอครับ
พลอยมันอยู่ไหม
เออ ไม่อยู่ครับเจ๊
แล้วมันไปไหนกลับมาเมื่อไหร่
คือมันไม่ได้บอกผมไว้นะครับ
อ๋อ ไม่อยู่ใช่ไหม ไม่เป็นไร ฝากบอกมันด้วยนะถ้ามันจะหนีขนาดเนี้ยถอนเสาบ้านหนีไปเลย
ครับผมครับ
ถ้ามันไม่หนีนะสักวันมันจะเจอกู
นะครับเดี๋ยวผมบอกให้ครับ
ไปออนกลับ ดอกเบี้ย500ฉันอะจ่ายมาเร็วๆ
ช่วงนี้โควิดขายของไม่ค่อยดีเลยค่ะเจ๊
นี่จะไม่จ่ายใช่ไหมคะ อ้าวเฮ้ยไปเอาของมา ขนมาให้หมด
ค่ะเจ๊
ไป
เจ้านายเจ้านายเจ้านายค่ะมีคนหลาเจ้านายเต็มเลยค่ะ
อะไรพูดอะไรเนี่ยไม่เห็นรู้เรื่องเลย
มีคนหลาเจ้านายค่ะนี่ดูดิ
เฮ้ยไหนดูสิ หูยขายดีมากเลยอ่ะวันเนี้ยถ้าขายแบบนี้ได้ทุกวันนะต้องรวยแน่ๆเลยอ่ะ
อ้าวพลอยเป็นหนี้เจ๊นุ้ยอยู่ไม่ใช่เหรอทำไมไม่แบ่งไปคืนเขาบ้างอ่ะ
ให้ยืมแล้วยังมาทวงอยู่นั่นแหละน่ารำคาญไม่คืนหรอก
อย่าหาว่าพี่ไม่เตือนนะ
ช้อปปิ้งดีกว่า
ไปออน ดอกเบี้ย500ฉันอะจ่ายมาเร็วๆ
ช่วงนี้โควิดขายของไม่ค่อยดีเลยค่ะเจ๊
นี่จะไม่จ่ายใช่ไหมคะ แล้วนี่สามีเธอป่วยเป็นอะไรล่ะ ป่วยหนักขนาดเนี้ยทำไมไม่พาไปโรงพยาบาล
อยากพาไปอยู่ค่ะเจ๊ แต่ไม่มีเงินค่าหมอ
ขนมนี่ขายไม่ได้เลยเหรอ เอางี้ เดี๋ยวฉันช่วยซื้อขนมทั้งหมดนี่เลยแล้วกัน 5,000พอไหม
5,000มันเยอะไปค่ะ จริงๆของพวกเนี้ยแค่500เอง
อ่านี่ฉันให้5,000เอาเงินเนี่ยพาสามีเธอไปรักษาที่โรงพยาบาลนะ หายดีเมื่อไหร่อ่ะ ค่อยหาเงินต้นเอามาคืนฉันแล้วกัน โอเคไหม
ขอบคุณค่ะเจ๊ ขอบคุณมากจริงๆ
ช่างเขาเถอะออน
ค่ะเจ้านาย